ที่ถูกก็คือจิตเห็นจิตนั่นเอง จิตเห็นจิตนั่นแหละเป็นตัวมัน
ส่วนที่เหมาะควรจะกำหนดไปตรงไหนจุดนี้
กำหนดตัวทั้งที่จิตผู้รู้อยู่ตรงไหนต้องกำหนดตรงนั้นมันมีที่ตั้ง
ไม่มีที่ตั้งที่เหมาะ
จิตมันมีที่ตั้งไม่มีตัวมีตนอะไรตั้ง
ไม่ไม่มีกำหนดว่าควรจะตั้งไว้จุดไหน
ผู้รู้อยู่ตรงไหนตั้งอยู่ตรงนั้นสติตั้งผู้รู้อยู่ตรงนั้นจะไม่อยู่ในผู้รู้ไหนแล้วก็คิดในหน้าผู้คิดนะ ผู้คิดมันอยู่ตรงไหน ตั้งอยู่ตรงผู้รู้
บางบางท่านบอกว่าให้ตั้งไว้ในภายในวงแขนบางท่านให้ตั้งไว้ที่ห่างจมูกสักคืบมืออะไรตั้งจิตกำหนดที่จุดใดจุดหนึ่งไม่ทราบ
มีอย่างภายนอกมีอย่างภายนอก
กำหนดเพื่อให้ก่อนที่ให้จิตเป็นสมาธิได้กำหนด
จิตตรง เออกำหนดตั้งจิตละอย่าไปคิดกำหนดที่อื่นผิดทาง เดี๋ยวไปคิดอันนี้ไปเดี๋ยวที่อันนั้นที่ติดข้างนอกนี่ใช่ไม่ได้ ต้องคิดอยู่ในจิตการคิดจิตเห็นจิตชัดชัดเจนโดยปัญญานี่แหละหมายความว่า
กำหนดภายใน
จึงว่าฝึกตามหนทางแล้ว ฝึกตามอริยมรรค และอารมณ์อื่นก็ มันขาดไปเอง ที่ถึงว่าไปรวม
มีแค่ถามถึงเวลาปฏิบัติครั้งแรกนะครับควรจะวางสติวางจิตไว้ตรงไหนครั้งแรกที่เริ่มปฏิบัติ
การได้เรื่องปฏิบัติก็ไม่มีอะไรบริกรรมท่านเอง
บริกรรม
บริกรรมก็มีอะไรพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามอย่างแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียว
ตอนที่ภาวนาพุทโธนั้นจิตอยู่ตรงไหนครับผม
พุทโธนั่นนั่นแหละ ผู้ว่าพุทโธน่ะอยู่ตรงไหนอืมเราก็ต้องตั้งสติอยู่ตรงนั้น หมายความว่ามีอยู่สองอย่าง พุทโธนี่คือทุกว่านะผู้ว่าพุทโธนี่อันนี้ ผู้ทุกว่าเนี่ยคือพุทโธคือคำบริกรรมผู้ว่าพุทโธในคือจิต แล้วผู้ว่าพุทโธกับผู้ว่าพุทโธผู้ทุกว่าพุทโธกับผู้ว่าพุทโธเนี่ยเป็นของสิ่งเดียวกันเป็นก็เป็นของว่างไม่มีอะไรพุทโธก็มีตัวมีตนอะไร ผู้ว่าพุทโธก็มีตัวมีตนอะไรนั่นคือจิตที่แท้จริง ถ้าไปหาเห็นตัวเห็นตนมันไม่เห็นหรอก ต้องเห็นแบบปัญญาอันลึกซึ้งต้องรู้ด้วยปัญญาอันลึกซึ้ง ถ้าเราทำญาณเห็นจิตเหมือนน้ำตาเห็นรูป นั่นแหละเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความตรัสรู้พร้อมเป็นไปเพื่อความตรัสรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อพระนิพพานทางตรงอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องไปหาที่อื่น ทำญาณเห็นจิตให้ชัดเจนโดยปัญญาเห็นรูป นั่นเห็นมันกับไอ้ นั่นดอกแต่ว่าปัญญาเราเรารู้ถึงจิตเราชัดเจนแล้วมันชัดเจนเหมือนกับการเห็นรูปอย่างนั้น ทำปัญญาเห็นจิตเหมือนน้ำตาเห็นรูป
เข้าใจ
ไม่จะเห็นตามตำราตำรามันเห็นดูตนเองมันพูดขึ้นมาเรารู้ มันจึงจะจับได้แต่เห็นตามตำราแล้วไม่เห็นในตัวนี้คือนั่นนะตัวที่แท้จริงเราไม่เห็น ที่จริงมันมีอยู่แล้วทุกคน จิตมันมีตัวมีตนอะไรดอกแต่มันมีอยู่แล้วไม่มีประจำอยู่แล้วทุกคนในจิตนั่นแหละเป็นหลักธรรม ถ้าจะหาหลักธรรมโดยแท้จริงเราต้องหาจิตของเราเห็น หลักธรรมโดยแท้จริงอยู่ที่จิตจึงจะนอกจากนั้นแล้วมันก็ไม่มีหลักธรรมใดๆเลย จิตนี่แหละคือหลักธรรมจึงจะนอกจากนั้นแล้วก็ไม่ใช่จิต แต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่จิต การที่เรากล่าวว่าจิตนั้นไม่ใช่จิตอย่างนี้นั่นแหละ ย่อมหมายความถึงสิ่งบางสิ่งซึ่งมีจริง ขอจงเลิกละการคิดและการอธิบายเสียหมดสิ้น เมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าคลองแห่งคำพูดจะได้ถูกตัดขาดไปแล้ว ปีกของจิตก็ถูกเพิกถอนขึ้นสิ้นเชิงแล้ว จิตนี้คือพุทธยมิอันบริสุทธิ์ซึ่งมีประจำอยู่แล้วในคนทุกคน สัตว์จึงมีความรู้สึกนึกคิดกระลุกกระดิกได้ทั้งหมดก็ดี พระพุทธเจ้าพร้อมกับพระโพธิสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ล้วนเป็นของแห่งธรรมชาติอันหนึ่งนี้เท่านั้นไม่มีแตกต่างกันเลย การแตกต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากอะไรคิดผิดผิดเท่านั้นย่อมนำเราไปสู่การก่อสร้างกรรมทั้งหลายทั้งปวงทุกชนิดไม่มีหยุด ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะดังเดิมของเรานั้น โดยความจริงอันสูงสุดแล้วเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายแห่งความเป็นตัวตนแม้แต่สักประมาณเดียว สิ่งนี้คือความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ในที่ทุกแห่งสงบเงียบ และไม่มีอะไรเจือปนมันเป็นสันติสุขที่รุ่งเรืองและเรื่งลับ และก็หมดกันเพียงเท่านั้นเอง จงเข้าไปสู่สิ่งนี้ได้ลึกซึ้งโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้หรือตัวเราเอง สิ่งซึ่งอยู่ตรงหน้าเรานี่แหละคือสิ่งสิ่งนั้นในอัตราที่เป็นที่ทั้งหมดจริงๆและสมบูรณ์ถึงสุดแล้วไม่มีอะไรนอกจากนี้อีกแล้ว อาจารย์พอแล้ว